แม่คะหนูก็ผีเนี่ยนะคะ
ผีนางเงือกเหรอลูก มันไม่มีอยู่จริงหรอก สนุกไหมคะ
เดี๋ยวไปนั้นอ่ะ
อ้าวลูก ลูกอย่ามาตรงนี้นะคะ มันอันตราย
มีเด็กเล็กมาเล่นตรงสระฉันด้วยเหรอ กล้ามากนะยายเด็กน้อย มึงอาจมาลบหลู่ผีนางเงือกเหรอ
มาลูก แม่จะพาเล่นสระน้ำ
ว้า ว แม่คะหนูก็ผีเนี่ยนะคะ
ผีนางเงือกเหรอลูก มันไม่มีอยู่จริงหรอก อ่ะ ลงสระเลยลูก มาค่ะ มาค่ะ สนุกไหมคะ
ระเบิดบ้านค่ะ เดี๋ยวไปนั้นอ่ะ
ลูก ลูกอย่ามาตรงนี้นะคะ มันอันตราย เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเป็นสระผู้ใหญ่ แต่เราเล่นสระเด็กดีกว่านะคะ
แม่หนูไม่กลัวหรอกค่ะแม่
ไม่กลัวได้ยังไงลูก สระผู้ใหญ่อ่ะ อาจจะมีผีนางเงือกนะคะ
แม่หนูไม่กลับผีเลือดหรอกแม่
งั้นอย่าลงไปทางนั้นนะคะ มันอันตราย
โอเคค่ะ
มีเด็กเล็กมาเล่นตรงสระฉันด้วยเหรอ กล้ามากนะยายเด็กน้อย มึงอาจมาลบหลู่ผีนางเงือกเหรอ
เฮ้ยผีนางเงือกออกมาแล้วไปกันเถอะลูก ไปกัน
เฮ้ย ไม่ได้กินเด็กอีกแล้วครั้งต่อไปไม่รอดแน่ยายเด็กน้อย อ้าว
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอนวู้ฮู้